เนี่ยเห็นไหมไอ้บอสตัวเนี้ยนะครับการ์ดแพงมากนะครับนี่ โอ้โห 28,000แล้วเหรอ คือมันไม่ใช่ 20,000 ครับ 28,000 นะครับตอนนี้
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะ <laughs> นะครับก็ขอกันมาเยอะว่าฟาร์มยังไงฟาร์มที่ไหนฟาร์มตรงไหนดีนะฮะ ก็ขอปุ๊บก็ทำคลิปให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจะให้พิมพ์แชทบอกเนี่ยลำบากกว่าทำคลิปอีก <laughs> ไปเราไปดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคยังนะครับยังไม่ได้อัปเดตด้วย <laughs> ปกติผมเล่นแต่ใน Red Finger นะครับไม่ได้เล่นในคอมมาสักพักแล้วนะครับเพราะใน Red Finger แนะนำไปยังนะ ก็คือเราสามารถ on เล่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องมาเปิดคอมไม่ต้องมาเปลืองแบตโทรศัพท์นะครับ ถ้ายังแล้วอยากรู้หรืออยากให้แนะนำก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับโอเคเดี๋ยวนี้เป็นคลิปในเรื่องของ แนวทางวิธีการฟาร์มนะครับก่อนเนาะ นะครับวันนี้ ทำคลิปแบบไม่ต้องเห็นหน้าผมก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยขอปุ๊บก็ทำให้ปั๊บเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันใจนะครับไปเดี๋ยวเริ่มจากตัวหลักก่อนเลยเห็นไหมครับว่าวิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดอย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนอันนี้ 10,000 ปีกต่อสัปดาห์นะครับผมก็เล่นทั้งหมด4ตัวเลยนะฮะเนี่ยนะครับถ้าเบื้องต้นมาเนี่ยเขาจะให้สล็อตมาแค่2สล็อตเนาะอันนี้แนะนำแต่เข้าเกมเลยนะครับเราก็เล่นไปก่อน2สล็อตเนี่ยนะครับพอเล่นไปสักพักนึงเริ่มขายของได้เก็บ800ปีกครับปลดล็อกทีละสล็อตเนาะ นะครับอ่ะเข้าไป อันนี้แนะนำแล้วนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าซื้อสล็อตตรงไหนก่อน ขอเล่นนี้ก่อนละกันเพราะมันเข้ามาแล้วเจอก่อนนะเนาะ แล้วเดี๋ยวพาไปว่าฟาร์มตรงไหนนะครับอ่ะอันนี้อาจจะไม่ละเอียดมากนะสล็อตนะครับเพราะอันนี้เป็นแหล่งฟาร์มนะครับ ไม่รู้ยังอยู่ป่ะเข้ามาที่ Daily นะครับแล้วก็ Support นะครับจะมีตรงนี้นะครับอันไหนนะ นี่อันนี้คือเขาจะซื้อได้แค่2อันเนาะนะครับคือตันแล้วเนี่ย2อันต่อ Account นะครับต่อบัญชีเราก็สามารถมี4ตัวในการเล่นในการฟาร์มทำไมต้องซื้อ4ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปจุดฟาร์มนี่ก็เป็นจุดฟาร์มเหมือนกันนะครับดูนี่ครับที่ dungeon ตรงนี้เนาะมันจะมี dungeon รายวันพวกนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้วันละชั่วโมงนะครับเวลาเข้าไปเนี่ย เราจะได้ไปฟาร์มหาพวกเนี้ยนะครับเนี่ยหินเขาเรียกว่าอะไร หิน enchant ผมเรียกหิน enchant แล้วกันนะครับคือมันเป็นหินที่เอาไว้แบบปลด ตัวนี้นะครับ เหมือนหา stat เพิ่มเติม ผมมี200กว่าไปเอาจากไหนวะเนี่ยอ๋อ GM แจกนะครับเนี่ยเอาไว้ปลดเนี่ยครับมันจะเสกมันจะสุ่ม stat มาให้เนาะซึ่งอันเนี้ยใช้เยอะมากๆของแต่ละคนนะครับผมเองก็หมดไปประมาณหลายร้อยชิ้นเหมือนกันกว่าจะได้ stat ที่พอใจก่อนนะไม่ใช่พอใจแล้วนะครับ <laughs> วันนี้พูดมากนะครับ <laughs> รู้สึกพูดมากวันนี้ครับช่วงนี้แบบเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวไม่เครียด <laughs> เลิกกับแฟนนะครับ <laughs> แชร์ได้เนาะ <laughs> นะครับโอเค ถึงเรื่องไหนนะโอเค อ่ะนะครับมันจะมี dungeon รายวันพวกนี้นะครับคือ1วันเนี่ยเราจะลงได้เนี่ยอันเนี้ย1ชั่วโมงนะครับ ต่อตัวละครนะครับอันนี้1ชั่วโมงต่อตัวละครเราก็ฟาร์มในดันเนี่ยมันจะมีเลเวลเนาะในดันที่เราสามารถจบมอนได้ไวแนะนำว่าจบมอนได้ไวแล้วก็ไม่เปลืองเลือดไม่ต้องใช้ยาตัวเนี้ยนะครับเพราะอะไรเราจะได้ประหยัดตังค์นะครับเก็บตังค์ไปซื้อ skill นะครับนี่ skill book พวกนี้นะฮะนะครับผม โอเค เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวภาพดูตัวเด็กก่อน คือวันนี้ผมเล่นตัวหลักแล้วนะครับ คือก็ไม่ได้เล่นมากเพราะว่า ไปทำงานก็มีสมาธิอยู่กับงานเนาะ <laughs> แต่ถ้ามีจังหวะอะไรก็แบบว่าเข้ามากดปล่อยฟาร์มไว้นะครับใน Red Finger เนี่ยครับเราจะลงได้วันละชั่วโมงเนาะนะครับต่อตัวละครผมมี4ตัวก็เท่ากับผมลงได้ มันมีดันอันนี้นะ1 2นะอย่างละ2เนาะก็ทั้งหมด8ดันนะครับต่อวันนะนะครับแล้วไอเนี่ยมันขายกันอยู่ที่ตอนนี้ก็น่าจะราคาลงแล้ว ต่อให้ลงก็แพงนะ อันนี้ผมลงขายไว้พอดีผมไม่ได้ต่อไอตัวบัตรเดือนนะครับว่าจะต่ออยู่ ช่วงนี้พักใจนะก็เลยไม่ได้เล่นเยอะ <laughs> นะครับโอเคนะครับอ่ะเนี่ยตกเม็ดละ9ปีกนะครับสมมติผมมี100เม็ด มี40เม็ดมันเท่าไหร่9ปีกเอา10เม็ดแล้วกัน4เม็ดก็9 8 10เม็ดก็9เอ้ยก็90เนาะแล้วก็หาเพชรกันอย่างเงี้ยนะครับทุกวันทุกวันนะอันนี้คือรายวันนะครับอันนี้คือยังไม่ไปจุดฟาร์มนะนี่คือ dungeon รายวันก่อนนะ ไอ้สิ่งที่ขอนี่ยังไม่ให้นะทีโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น dungeon รายสัปดาห์นะครับนี่เลยอันนี้คือแบบดีมากๆ dungeon รายสัปดาห์เนี่ยเพราะมัน drop ของแบบ ราคาดีครับเห็นไอ้เม็ดม่วงๆนี่ไหมเนี่ยเมื่อก่อนเม็ดละ20นะครับตอนนี้ราคาถ้าราคาลงจะอยู่ที่ประมาณเม็ดละ10นะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ลงอยู่นะครับอย่างเนี้ยผมเอาตัวรองอ่ะลงแค่ชั้นแรกนะครับ แค่ชั้นแรกนะเพราะว่าจบมอนไวแค่ชั้นแรกแล้วก็ต่อไปก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่ของ ถึงใส่ของแล้วพลังผมจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 แต่ว่า 20,000 เนี่ยผมก็ตีชนะอยู่แต่ว่ามันตีนานแล้วก็เสียเลือดเยอะนะครับอย่างชั้น2เหมือนกันผมก็ตัวรองไปลงชั้น1เนาะแต่ถ้าไหวชั้น2ก็จะมาอยู่แต่ว่าผมลงแค่ชั้น1เอาดูว่าจบมอนไวแล้วก็ไม่เสียเลือดเยอะนะตามนี้เลยหลักแค่นี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้คือ dungeon รายวันกับรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์ก็เหมือนกันนะครับมี4ตัว ถ้าเขาลงได้4ครั้งต่อเดือนนะครับไอ้4ครั้งต่ออาทิตย์นะครับยังไม่หมด <laughs> dungeon รายสัปดาห์เหมือนกันอันนี้ก็รายสัปดาห์นะครับคือ1สัปดาห์นะครับมันจะมีอันเนี้ย dungeon เนี้ยที่ขายของได้ราคาแพงแต่ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับอ่ะอันเนี้ยมันจะต้องเข้าไปใน map อย่างเนี้ยผมเอาตัวรองลงชั้น30บางทีก็ลงคนเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเวล 4-5 แล้วจะลง 4-5 แต่ว่าต้องหาคนลงด้วยนะอ่ะไปดูกันนะครับถ้าแบบขี้เกียจผมก็ลงแค่ชั้นเนี้ยนะครับลงคนเดียวด้วยบางทีนะฮะ คือดันเนี้ยมันจะเป็นดัน ตีบอสนะครับคือเราต้องหาบอสเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเห็นสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆนี่ไหมเนี่ย1 2 3เนี่ยคือมันจะสุ่ม map นะครับแต่ละรอบไม่เหมือนกันอันนี้คือถ้ำจระเข้นะครับถ้ำชลวันนะครับเราก็ต้องเดินไปหาแล้วเราก็ตี แล้วเราก็พอตีชนะปุ๊บนะครับเราก็ได้กล่องมานะครับ คือในระหว่างทางเราก็จะเจอมอนนะครับและนี่ผมไม่ได้ใส่ของมาเลยนะครับก็ต้องล่วงนะครับ <laughs> ระหว่างทางเราจะเจอมอนด้วยนะครับถ้าเราไม่ฆ่าเนี่ยมอนก็จะเดินตามเราเยอะๆแล้วพอเราจอดปุ๊บเราก็จะเดินลุมตีแบบเนี้ยแล้วก็ตายนะครับเดินไม่ถึงบอส ซึ่งบอสเนี่ยมันจะสุ่มเกิดด้วยนะเนี่ยใน4อันเนี้ยเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็สุ่ม map เหมือนกันนะครับก็ มาฟาร์มที่ตรงนี้สัปดาห์ละ3ครั้งต่อสัปดาห์เขาแจกสล็อตฟรี3ครั้งต่อสัปดาห์เนาะมีทั้งหมด4ตัวก็เท่าไหร่ นะ4 3 12นะครับ12นะอันนี้จุดฟาร์มรายวัน น่าจะหมดแล้ว นะครับที่ผมฟาร์มอยู่ทุกวันนี้นะครับ บางทีก็ไม่ได้ฟาร์มเหมือนกันนะครับเล่น <laughs> เยอะนะครับยิ่งขยันก็ยิ่งได้เยอะอันนี้คือวิธีที่ผมฟาร์มนะ ผมบอกวิธีที่ผมฟาร์มก่อนกันเดี๋ยวบอกวิธีอื่นที่ผมไม่ได้ฟาร์มด้วยนะครับมันอยู่ที่เวลาของเพื่อนๆนะครับก็ไปแล้วรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายสัปดาห์ไอที่สุ่มกล่องเนาะนะครับถ้าลงไหวก็ 4-5 ไหวก็ไปนะครับเนี่ยมันได้หินเนี่ยตอนนี้ก็ราคาถ้าราคาตกตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ500ลดเหลือ400ว่ะช่วงนี้ราคาลงเยอะแล้วเนี่ยนะครับสงสัยคนเริ่มของตันนี่แหละนะครับ มาช่วงนี้ก็ <laughs> นะครับก็เล่นเอาสนุกก่อนนะกันนะฮะ <laughs> ไม่รับประกันว่าตลาดจะดีเหมือนก่อนอันนี้เปล่าแต่ว่าราคามันก็ปกติเนาะตลาดมันก็ลงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ บ่นไปเยอะแล้วนะครับอันนี้คือ dungeon รายวันนะครับ ที่ผมทำอยู่ทุกสัปดาห์นะครับต่อมานะครับในเรื่องของจุดฟาร์มของแต่ละเลเวลเนาะ อันนี้ว่าสมมติใครขยันมากๆเคลียร์ quest รายวันหมดและอยากจะปล่อย auto bot แบบขี้เกียจสบายๆแบบผมนะครับ ก็นะครับกดมาที่แผนที่นะฮะ นะครับ แล้วก็เนี่ยขยายมันนะครับ คือยิ่งเราเลเวลเยอะมันแล้วก็เคลียร์ quest ในเรื่องเยอะเนี่ยมันจะค่อยๆปลดไปทีละด่านเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างด่านต้นๆเลยนะครับ ที่ผมฟาร์มเนี่ยจะเป็นอันนี้ครับ อ้าวทำไมไปไม่ได้เนาะ <laughs> หรือว่าผมยังไม่ได้เคลียร์ quest แล้วเนี่ย บางทีมันต้องมาเคลียร์ quest ไอ้นี่ก่อนนะ support พวกเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวไป นะครับ มันถึงจะปลดล็อกดันนะอย่างเนี้ย เมื่อก่อนแรก ๆ เลยผมจะฟาร์มดันนี้ครับ ดันนี้ได้อะไรนะครับเดี๋ยวลองยิงก่อนแล้วของก็ไม่ใส่นะครับ <laughs> จะได้ยิงโชว์ไปเนี่ย อันนี้แบบของไม่ใส่นะ ได้อยู่ปะ โอเค พอได้นะฮะของไม่ใส่สักชิ้นนะฮะนี่ดันเนี้ยนะครับ มันจะสุ่มพวก drop พวกสมุดนะครับ อย่างเงี้ย ACC ของธนูเนี่ยแพงมากเนาะแล้วก็ drop พวกหินเขียวพวกเนี้ยก็เม็ดละ60-50เนาะแล้วก็พวกประดับก็ยังขายได้ เพราะว่าเขาไปย่อยกันนะครับ เนี่ยประดับขายดีนะครับ แล้วก็พวกหินพวกเนี้ยในการ up skill นะครับ อันนี้ช่วงเวลแรกๆ อันนี้ต้นๆเลย นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ กด quest เขียว หรือไม่ก็ถ้าเคลียร์ quest เขียวแล้วมันจะสามารถ เห็นเลยนะครับ ว่ามันอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาคือพวกนี้มันจะเป็นชั้นใต้ดินหมดเลยนะครับ ชั้นต่อมาก็เป็นอันนี้ ซึ่งผมไม่ได้ปลดไปตัวหลักดีกว่าไปจะได้เห็น <laughs> อย่างที่ผมบอกถ้าไม่เห็นก็คือเรายังไม่ได้เคลียร์ quest นะครับรวมถึง quest ในเรื่องด้วยบางทีนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่เคลียร์ quest เขียวเพราะว่าตัวหลักตัวเมื่อกี้มันเวล30กว่าแล้วผมยังต้องเห็นแล้วนะครับโอเคมา แล้วก็กดไปนะครับ อันนี้ด่าน map แรกนะครับเนี่ยเราก็ไปใช่ป่ะ เนี่ยเราไปมาแล้วเนาะ เนี่ยจะมีเห็นเลยเห็น map เลยใช่ไหมอันนี้ผมเคลียร์ quest เขียวไงตัวเนี้ยนะครับอ่ะต่อไปก็ นะครับ มันจะมีเมือง map แรกอะนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งก็คือนี้ อันนี้เรียกว่าถ้ำหมานะครับ <laughs> อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะได้ ขอดูสองจะไม่ได้มาฟาร์มนานนะครับตรงนี้ ได้สมุดเหมือนกันสมุดเขียวแล้วก็ได้เม็ด ในการ up skill สีฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ราคาดีนะ เท่าไหร่ไหนว่าดีไหนขอดูราคาหน่อยที่300นะครับ ใช้ได้นะครับ อย่างเนี้ย skill นี้เท่าไหร่ โอ้โห1,200นะครับ นี่คือราคาลงมาแล้วนะ นี่คือราคาลงมาแล้วนะครับ บอกก่อน นี่คือลงมาแล้ว600อย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ drop ง่ายๆหรอกนะครับ มันก็ได้อยู่หมายว่ามันก็ยากอยู่อ่ะแล้วก็ถ้า drop ได้ก็ขายได้ไงแต่ว่าเราไม่ได้หวังแค่สมุดอย่างเดียว คือพวกเม็ดเขียวพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ขายได้นะครับ กันอันนี้ก็จะโหดกว่าดันเมื่อกี้นะครับอันนี้คือจุดนี้นะครับ ก็จำ map ไว้นะครับอันนี้นะครับลองดูเนี่ยที่มันเป็นแบบสีเข้มเนี่ยมันคือใต้ดินเนาะแล้วก็อันนี้ไม่แนะนำครับอันนี้มันเป็นดันมดนะครับความจริงดันมดนี่เขาจะหาการ์ดมดกันไม่รู้เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ละ โหโคตรถูกเลยอะ เมื่อก่อนการมดนี่แพงมากนะครับเป็นพันนะแต่นี้ถูกแล้วก็ไปฟาร์มก็เช็คราคาของกันด้วยนะครับแต่ถ้าพวกประดับเนี่ยยังราคาดีอยู่นะครับก็ประมาณคือมันดีเนี่ย14เนี่ยคือดีคือปกติอะพวกอุปกรณ์ กับ พวกอุปกรณ์มันจะเริ่มขายไม่ได้ไงพวกเนี้ย drop มาจะขายไม่ค่อยได้แล้วแต่ประดับยังไงก็ขายได้เพราะเขาเอาไปย่อยกัน ทำอะไรอะนะครับ ผมจะมีไหมตัวนี้เดี๋ยว นะเราไปย่อยนะครับอ๋อไม่มีอ่ะมันเขาย่อยเอาเนี่ยครับไอเนี่ยหินขาวเนี่ยที่ใช้ในการเนี่ยนะครับ คราฟประดับเนาะนะครับอันนี้นะ ยังไม่หมดนะครับอันนี้คือที่หนึ่งแล้วก็ที่ถัดไปก็มันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับต่อมาไป map 2แล้วนะครับ map 2ก็ที่นี่เลยครับ ไม่ใช่ map 2มีที่เดียวมั้ง รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ที่ผมอันนี้ฟาร์มอยู่ปัจจุบันแต่ไม่ค่อยได้ไปแล้ว มัน drop ยากอยู่พอสมควรเลยแต่ว่า drop มาก็รวยอะครับอันเนี้ย ตอนนี้ราคาลงยังอุ้ย 6,000 เมื่อก่อน 20,000 นะครับอันเนี้ยชิ้นเนี้ย 20,000 ไปอีกนะครับแต่ผมก็ไม่เคยได้ drop นะฮะก็คือก็ไปบอร์ดไว้อะนะครับทิ้งไว้ได้นะครับ นิ่มๆ แล้วก็บอสดันเนี้ย การราคาโคตรแพงเลยครับ นี่นะอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะผิดที่อ่ะ ทำไมครับ ผิดที่ ที่นี่เองนะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้บอสเนี่ยเห็นไหมไอ้บอสตัวเนี้ยนะครับการ์ดแพงมากนะครับนี่ โอ้โห 28,000แล้วเหรอ คือมันไม่ใช่ 20,000 ครับ 28,000 นะครับตอนนี้ 33,000 นะครับโคตรแพงนะครับ แต่มัน drop ยากไงนะครับแล้วก็ต้องไปแย่งอ่ะต้องมีคนล้านอ่ะนะครับมันจะเกิดตรงนี้นะกลาง map นะครับของตามเวลาเนี่ยนะครับ การ์ดโคตรแพงเลยว่ะแพงกว่าพวกธนูบอสอีกอ่ะ <laughs> นะครับ นี่คือจุดฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้นะครับความจริงมันก็จะมีดันต่อไปอีกนะตามแต่ละเมืองเนาะแต่ผมยังไม่ได้เล่น quest หลักนะครับเพราะยังไม่ได้ทำของต่อด้วยก็เลย ฟาร์มอยู่แค่นี้นะครับ ความจริงก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับเพราะว่าตลาดก็เริ่มของที่อยู่ในระดับล่างๆหรือว่าของที่ผมเคยฟาร์มมาใน map ที่ผมเคยฟาร์มมาเริ่มถูกแล้วเนาะเราต้องขยับตัวละครไป ฟาร์มใน map ที่แบบว่าเริ่มโหดขึ้นของดีขึ้นของแพงขึ้นเนาะนะครับก็ประมาณนั้นของที่ใช้นะครับถ้าสำหรับใครที่เล่นใหม่เบื้องต้นเลยผมก็แนะนำเนาะสิ่งที่สำคัญจะมีอยู่3อย่างนะครับนั่นก็คืออาวุธนะครับแล้วก็แหวน2วงนะครับประมาณนี้แล้วก็พวกนี้นะครับประดับนี้พวกนี้สำคัญมากนะครับ พวก ATK นะครับ เนี่ยพวกนี้นะบวก buff ดีนะพวกประดับที่ใช้ปีกซื้อนะครับก็ลองหาของมาขายก่อนนะครับแล้วก็เอามาซื้อได้ที่นี่นะ ฮะไหนมา นี่นะครับ240หรือไม่ก็ รอ GM แจกนะครับเพราะว่าที่ใช้อยู่เนี่ย GM แจกมาแล้วก็มาตีบวกกันเองนะครับประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับหา เล่นให้สนุกไม่อยากแนะนำให้หาตังค์เลยเพราะว่าคือตลาดมันผันผวนไงเราก็ไม่รู้ว่าดูคลิปนี้ไปแล้วจะหาตังค์ได้หรือเปล่าแต่นี่คือประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ฟาร์มเนาะนะครับแหล่งฟาร์มนะครับ หรือไม่ถ้าไม่ทำตามพวกนี้ก็ไปดู map ต่างๆที่เราสามารถเคลียร์ได้ไวอย่าง map นี้ผมก็เคยมาฟาร์มนะครับไม่ใช่ map นี้ บางทีอย่างที่ผมบอกผมขายประดับได้ใช่ป่ะก็ลองดูว่าอะไรมันขายได้เราก็ไปดู map ที่เนี่ยDungeon Raid ไม่ใช่ นะครับลองดู map ที่แบบว่ามันสามารถดูของเนี่ยสมมติประดับยังขายได้อยู่ครับพี่อย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่าประดับอยู่ที่ไหนเนี่ย hunting เนี่ยเราก็ไปดูนะครับที่นี่ drop ประดับนะครับเราก็ไปยืนเพราะว่าอย่างที่เนี่ยเราฟาร์มใช่ไหมเราจะได้ประดับด้วยนะครับได้อุปกรณ์ฟ้าด้วยนะผมก็เคย drop ได้นะครับ พวกนี้ก็ยังขายได้ราคาประมาณ200เอ๊ะประมาณ300ปีกได้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วพวกการ์ดอะไรอีกเนาะนะครับก็ลองดูนะครับคือลองดูว่าอันไหนของขายได้เราก็ไปหามาขายนะครับแต่ถ้าเบื้องต้นที่ผมแนะนำไปก่อนอันนี้ก็คือสามารถฟาร์มได้ปล่อยบอทฟาร์มได้ยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการปล่อยบอทฟาร์มบางคนเขาอาจจะแบบว่ามีวิธีแบบพวก ไปฟาร์มขุดแร่ นะครับเนี่ยพวกนี้มันต้องเก็บมือไงนะครับไม่รู้ว่าราคายังดีอยู่หรือเปล่าโอ้ยังได้อยู่อันเนี้ยพวกเนี้ยนะครับโอ้ได้ไหม100 อันก็ลองดูเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนบางคนก็มาเก็บแร่ขายเก็บ cotton ขายอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเวลาเนาะใช้วิธีขี้เกียจก็คือปล่อยบอทนะครับพวกนี้ก็เนี่ยไปเก็บขายได้นะครับมันมีที่บอกเนี่ย เราก็ไปเดินเก็บนะครับมาขายนะครับแต่คุ้มเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่มีเพื่อนเคยบอกว่าเมื่อก่อนเขาเนี่ยมีเวลาทั้งวันเขาก็นั่งเก็บเอามาขายนะครับเอาปีกนะครับแล้วก็ขายฮะแลกเงินนะครับก็แลกเงินก็สามารถเข้าที่กลุ่ม Facebook ได้นะครับเพื่อนๆก็ยังรับกันอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการฟาร์มนะครับของผู้เล่นมือใหม่ยันมือเก่าอย่างผมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแต่ถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงหรืออยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับยังไงวันนี้ผมขอ เอาครับแถมอีกหน่อยแถมอีกหน่อยขาดอันนี้มันเป็นพวก dungeon รายชั่วโมงครับพวกเนี้ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับนอกเหนือนะเนี่ยกดที่หัวกะโหลกตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็น dungeon ที่อยู่เกิดตาม map นะครับก็ลองดูดีๆนะครับว่า มัน กดดูที่ map ก่อนได้นะครับ แล้วก็ดูว่า ตัวเนี้ยมัน drop อะไรบ้างนะครับอย่างเนี้ย drop แค่ของเขียวแล้วก็กล่องอันนี้ rate อะไร โอ้อันนี้ไม่ดี <laughs> นะครับแล้วก็อันนี้การ์ดนะครับลองดูว่าการ์ดแต่ละอันของบอสเนี่ยแพงหรือเปล่าอย่างนี้ถูกก็นะครับพวกเนี้ยนะครับพวกอ๋อ โทษที <laughs> ไอ้บอสพวกนี้มันมีไอ้นี่พวกนี้แพงครับพวกนี้แพง เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ แพงอยู่นะเมื่อก่อนบางชิ้นนี่บางชิ้นแบบแพงอยู่ ดูดิอันไหนวะ มันมีอันบางอันแพงอ่ะนี่200มีอะไรอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดมีดป่ะ หรือธนูนี่แหละ อันนี้ อ๋อถูกแล้ว <laughs> นะครับพวกนี้บอสรายชั่วโมงเนาะก็เหมือนบอสใน map นี้ที่ผมแนะนำไปบอสตาม map อะนะครับก็ลองดูนะครับลองดูของว่าไหนแพงถูกแต่ผมไม่ได้หาตังค์ด้วยวิธีนี้เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาผมปล่อยบอสอย่างเดียวเนาะแล้วก็มีพวกของนี่อีกนะครับ raid ตามชั่วโมงนะครับพวกนี้บอสโลกเนาะนะครับก็จะเกิดทั้งโลกแล้วก็ไปรุมตีกันคือเรามีสิทธิ์ได้ของทุกคนครับคือเวลาฆ่าปุ๊บเราจะได้กล่องมานะครับแล้วก็เปิดสุ่มนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยมันจะสุ่มของทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วแต่ดวงนะครับแต่ว่าที่เคยเปิดมากล่องพวกนี้ แนะนำว่ารวมเยอะๆแล้วก็เปิดทีเดียว